เรื่อง นกบาดเจ็บบางตัว มันเป็นการสัมภาษณ์คัดเลือกพนักงานที่ค่อนข้างผิดกาลเทศะพอสมควร เขาเดินทางมาถึงสำนักงานประมาณสามทุ่มเศษ หอบหิ้วกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ ตัวจริงของชายหนุ่มวัยไม่ถึงสามสิบที่เพื่อนผมแนะนำไว้ ดูแล้วมีอายุกว่าที่ผมประเมินมากเอาการ ผู้ชายร่างเล็ก ผิวขาว หน้าตาเกลี้ยงเกลาตามแบบฉบับคนภาคเหนือ สวมแว่นตากรอบใหญ่ทรงสุภาพ หวีผมเรียบแปล้ กางเกงสแล็กสีเข้ม รีดจนกลีบโง้ง รองเท้าหนังสีดำขัดสะอาด ที่สะดุดตากว่าอย่างอื่นก็คือ เสื้อผ้าไหมแขนสั้นสีชมพูตัวนั้น มันเหมือนเครื่องแบบที่พวกนักการเมืองและข้าราชการนิยมใส่เวลาออกงานใหญ่ ยิ่งพอโดนแสงไฟสีเหลืองในสำนักงานแล้ว เนื้อผ้าไหมสีชมพูยิ่งทอประกายแวววาว เพิ่มสง่าราศีให้กับผู้สวมใส่ดูดีขึ้นอีกหลายเท่า เพียงแต่ว่า ตั้งแต่ผมทำงานมาตลอดสิบกว่าปี ยังไม่เคยมีพนักงานคนไหนในองค์กรแต่งตัวแบบนี้ แวบแรกที่เขาเดินเข้ามาแนะนำตัว ผมรีบรับไหว้ บอกให้เขารออีกสักชั่วโมงสองชั่วโมง เพราะบังเอิญคืนที่เขามาสำนักงานนั้น ตรงกับวันปิดต้นฉบับ พูดพลางสำรวจวิธีแต่งเนื้อแต่งตัวของเขาไปพลาง เสร็จแล้วต้องรีบเบือนหน้าไปทางอื่นชั่วครู่ เพื่อแอบอมยิ้ม อันที่จริงวิถีชีวิตและธรรมเนียมปฏิบัติในวิชาชีพสื่อมวลชนที่ผมทำอยู่ ก็มีอะไรอะไรผิดเพี้ยนไปจากอาชีพอื่นอยู่พอสมควร เราเคร่งเครียดกับงานก็จริง แต่พ้นไปจากเนื้องานแล้ว พวกเราส่วนใหญ่มีอิสระสูง และอยู่กันแบบสบายๆ วันไหนใครไม่มีนัดสัมภาษณ์ข้างนอก คิดจะสวมเสื้อยืดคอกลม นุ่งกางเกงขาสั้น ลากรองเท้าแตะมาทำงาน ก็ไม่มีใครว่า เพื่อนผมแนะนำว่าเขาเคยเป็นข้าราชการในจังหวัดเชียงราย สมัยที่เพื่อนซึ่งเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยรายนั้นลงพื้นที่ทำงานวิจัย เขาจะทำหน้าที่คอยดูแลให้บริการอำนวยความสะดวกต่างๆนานา ตั้งแต่เรื่องงานจนถึงเรื่องที่ไม่ใช่งาน ก็พูดง่ายๆว่ารับรองอุปนิสัยและความประพฤติกันมาตั้งแต่ต้น ซึ่งผมดูๆจากการพูดคุยกันแล้วก็ค่อนข้างเห็นด้วย พูดตามตรง ผมชอบหมอนี่ตั้งแต่แวบแรกที่เห็น อย่างน้อยออฟฟิศเล็กๆของเราจะได้มีสีสันเพิ่มขึ้น ลองนึกภาพ พนักงานชาย อดีตฝ่ายธุรการเทศบาลจังหวัด ต้องมาทำงานเลขานุการกองบรรณาธิการนิตยสารข่าวรายสัปดาห์ ผู้ชายบ้านนอกที่เพิ่งถูกเพื่อนขี้เล่นของผมหลอกให้แต่งตัวเรียบร้อยเป็นทางการที่สุด ในวันที่ต้องเข้ามาพูดคุยสัมภาษณ์สมัครทำงาน จนกลายเป็นเป้าสายตาพนักงานทั้งกองบรรณาธิการกลางดึก แต่เหตุผลที่ชายหนุ่มคนนั้นต้องเดินทางจากบ้านเกิด ห่างพี่ห่างน้อง ทิ้งฐานะการงานมั่นคง เข้ามาทำงานในกรุงเทพ ท่ามกลางบรรยากาศแวดล้อมวัฒนธรรมการทำงาน ที่พลิกเปลี่ยนจากสถานที่และความคุ้นเคยเดิมอย่างสิ้นเชิงนั้น กลับไม่ใช่เรื่องตลก ยิ่งในทัศนะของเขาคงไม่ตลกเข้าไปใหญ่ นอกเหนือจากภูมิหลังการงานส่วนตัว ข้อมูลเพิ่มเติมที่เพื่อนรายนั้นบอกผมก็คือ เขาต้องการดึงหลานสาววัยสิบสามออกมาจากสังคมเดิม เด็กสาวกำพร้าทั้งพ่อและแม่ กำลังเติบโตขึ้นมาในสังคมที่เต็มไปด้วยยาเสพติด และพฤติกรรมสุ่มเสี่ยงต่อการถูกล่อลวง เธอเริ่มคบหาเข้ากับกลุ่มเพื่อนชายลูกหลานผู้มีอิทธิพลท้องถิ่น ประวัติโชคโชนถึงขั้นยกพวกมาข่มขู่คุกคามถึงรั้วบ้าน เขาตัดสินใจหาทางออกด้วยการสละอนาคตตัวเอง ดึงเอาเด็กสาวออกมาจากสังคมเก่า หอบกระเป๋าเข้ากรุงเทพมาตายเอาดาบหน้า ในสายตาของเขา หลานสาวคนนั้นไม่ต่างอะไรจากนกบาดเจ็บต้องได้รับการดูแลช่วยเหลือ ส่วนในสายตาผม เขาคือนกบาดเจ็บที่ผมต้องดูแลใช่หรือไม่ ผมเองไม่กล้าเหมาความชอบธรรมให้ตัวเองขนาดนั้น ก่อนกลับเพื่อนผมยังเล่นไม่เลิก อุตส่าห์ย้ำกับเขาว่า ตำแหน่งเลขานุการกองบรรณาธิการเป็นตำแหน่งที่ต้องปฏิสัมพันธ์กับผู้คนอย่างเป็นทางการ เพราะฉะนั้นระหว่างทดลองงาน เขาจะต้องแต่งตัวแบบนี้ทุกวัน หลังจากนั้นดูเหมือนจะเป็นหน้าที่ของผมและคนในกองบรรณาธิการ ต้องปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรม ท่าที ลีลาของเลขานุการกองบรรณาธิการคนใหม่ พวกเราแอบยิ้มกันทุกเช้าที่เห็นเขาสวมเสื้อพระราชทานมาทำงาน เวลาจะพูดจะจากับใครแต่ละครั้ง เต็มไปด้วยท่วงท่าอ่อนน้อมถ่อมตัว แต่จริงจังเป็นทางการ ราวกับข้าราชการในกระทรวงใหญ่ที่ไหนสักแห่ง ผ่านไปสัปดาห์กว่าๆ ผมก็เป็นฝ่ายทนไม่ไหวเมื่อเห็นเขาเดินค้อมหลังหอบเอกสารไม้เซ็นที่โต๊ะ เวลารับเอกสารคืน นอกจากจะโค้งศีรษะแล้ว ยังใช้มืออีกข้างประคองข้อศอกรับของคืน ในที่สุดผมต้องชี้แจงให้เขารับทราบว่า ทำงานที่เนี่ยไม่ต้องใช้พิธีรีตองขนาดนั้น แต่ดูเหมือนเขาจะรู้ตั้งแต่ต้นและไม่ได้แปลกใจ เขาเพียงบอกว่ามันเป็นความชอบและความเคยชินของตัวเอง หลังจากวันนั้นผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะหมดสนุก หรือเพราะลึกๆแล้วรู้สึกสูญเสียอำนาจบงการบางอย่าง พฤติกรรมการทำงานของเขาจึงดูขัดหูขัดตาเสียเป็นส่วนใหญ่ การเรียนรู้งานของเขาดำเนินไปอย่างเชื่องช้าพอๆกับการปรับตัวให้เข้ากับความเร็วของสังคมเมือง หลายครั้งผมหงุดหงิดจนจินตนาการว่าอาจเป็นเพราะอากาศในกรุงเทพมีความหนาแน่นกว่าที่เชียงราย การเคลื่อนไหวและความคล่องตัวของเลขานุการคนใหม่ จึงดูเชื่องช้าน่ารำคาญ กลางดึกคืนหนึ่ง ผมตัดสินใจขับรถไปบ้านเพื่อน ซึ่งเป็นผู้ชักจูงเลขาคนใหม่ ให้เข้ามาสู่วงจรชีวิต เพื่อปรึกษาหารือว่า ควรจัดการกับนกบาดเจ็บอย่างไร ภาพแรกที่ผมเห็นหลังจากเปิดประตูบ้านเข้าไปก็คือ เด็กสาววัยสิบสามคนนั้นใส่เฝือก นั่งพับนกกระดาษอยู่ข้างกองหนังสือในห้องรับแขก ในช่วงเวลานั้นรัฐบาลกำลังรณรงค์ให้ผู้คนทั่วประเทศ พับนกกระดาษเพื่อส่งกำลังใจให้ประชาชนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมสงสัยว่าเธออาจไม่ได้พับนกเพื่อส่งกำลังใจ แต่เธอทำไปเพื่อเยียวยาบอกกล่าวกับตัวเองว่า ยังมีคนอื่นที่บาดเจ็บกว่าเธอ ก่อนครบกำหนดประเมินงานหนึ่งเดือน ผมกับเพื่อนอีกคนที่ช่วยกันบริหารกองบรรณาธิการ ตัดสินใจเรียกเขาเข้ามาคุยเพื่อช่วยกระตุ้นและแก้ปัญหา ในระหว่างที่ยังมีเวลาให้ปรับตัว หลังจากเราสองคนชี้ให้เห็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น พร้อมกับเสนอแนวทางในการปรับวิธีทำงาน สามถึงสี่ ข้อ เขาก็ทำให้พวกเราแปลกใจอีกครั้งด้วยการยื่นใบลาออก เหตุผลไม่ใช่เพราะน้อยใจที่ถูกตำหนิ แต่เพราะผ่านการคิดอ่านอย่างรอบคอบมาตลอดสองเดือนแล้ว ความรอบคอบของเขานั้นยืนยันว่ารวมไปถึงชะตากรรมและอนาคตของหลานสาวด้วย ข่าวคราวสุดท้ายที่ผมได้ยินผ่านปากของเพื่อนอีกทอดหนึ่งคือ เขาบังคับให้เด็กสาวเข้าพิธีแต่งงานกับหนุ่มคนหนึ่งในหมู่บ้าน มันเป็นมาตรการและความพยายามครั้งสุดท้ายของเขาที่จะโอบอุ้มชุบชูดูแลหลานสาว มันทำให้ผมคิดเลยเถิดไปว่า หากไม่มีเด็กสาวคนนั้นแล้ว เขาจะมีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างไร เป็นไปได้ไหมว่าองค์ประกอบความเป็นตัวเขามีเด็กหญิงคนนั้นคอยค้ำยันไว้อีกทอดหนึ่ง เด็กหญิงคนเดียวที่ทำให้เขาเปลี่ยนบทบาทจากผู้ชายตลกตลกเงอะงะ ไม่เป็นโลเป็นพายในสายตาใครต่อใคร กลายมาเป็นผู้ทรงอำนาจ สามารถชี้เป็นชี้ตายชะตากรรมใครสักคน ใครสักคนก็ยังดี ผมอาจมองโลกในแง่ร้ายก็ได้ แต่บางเวลาผมรู้สึกว่านอกจากพวกเราจะเป็นเสาค้ำยันของกันและกันแล้ว เราก็ยังกินกันต่อเป็นทอดๆ โดยอาศัยอีกฝ่ายเป็นเครื่องเล่น คอยทำหน้าที่เติมอะไรสักอย่าง ให้ข้างในของเรารู้สึกเต็มขึ้น ไม่ใช่แค่เขากับหลานสาวหรอก แต่มันรวมถึงเขากับผม ผมกับเพื่อน เพื่อนกับเขา หรือแม้แต่ระหว่างเด็กสาวกับนกกระดาษกองนั้น เรื่องราวผ่านเลยมา สองถึงสาม ปีแล้ว แต่ภาพนกบาดเจ็บวัย สิบสาม ปีนั่งพับนกกระดาษในทาวน์เฮาส์หลังนั้น ยังวนเวียนมารบกวนจิตใจผมเป็นบางเวลา ผมสงสัยว่า ห่วงโซ่วงจรถัดต่อไปจากเธอ ยังมีใครนั่งพับนกอยู่บ้าง